สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรานะฮะที่ที่อยุธยานะฮะตลาดน้ำอยุธยา เราจะพาไปดูน้องงามโชคนะฮะ น้องงามโชค
ตัวเองมันไม่เข้ากันเลยเสีย
ว่ามันตื่นหรือยังฮะตามมาเลยครับเพื่อนๆตามมาเลย งามโชคยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวพอเขาตื่นนอน เราจะให้เขา แสดง และโชว์ วิธี ความรู้ที่เขา ร่ำเรียนมานะฮะความน่ารักของงามโชคนะฮะแต่ตอนนี้ นอนขี้เซาครับ โอ๊ยตื่นแล้ว กวนกวน หายมากวนเธอทำไมมากวนหนูทำไม ตื่นแล้วโอ้โอ้ยบิดจิเกียนหน่อย สวัสดีครับ อืม <laughs> โอ้ยขน ขนปุยเลย นี่ขนปุยเลย <laughs> ผมยาวมากเลยครับ ว้ายหาวนอนด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ <laughs> หาวนอนด้วย หาวนอน อ่ะอ่ะ หิวเหรอตื่นมาหิวเลยเหรอ อามโชค ตื่นมาหิวเลยเหรอครับ <laughs> เออ เอาเอาอะไรกินอ่ะ เอาเอาหญ้ามาหญ้าอย่างงี้กินไหม เนี่ยอย่างงี้กินไหมเดี๋ยวลองลองดูนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน อ่า ให้งามโชคนะครับ กินไหม เอากินครับ <laughs> นี่ กินตัวเล็กตื่นมากินแต่เช้าเลยเอาละให้อีกให้อีกให้อีก เอาตัวนี้ให้ตรงนี้ให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะมา อ่ะ กินเลย งามโชคบอก หนู หนูนอนยังไม่อิ่มเลยพ่อมากวนแล้ว <laughs> งามโชคเนาะ รูปหล่อทำเนี่ยตัวนี้รูปหล่อนะโอ้นี่ ได้พ่อเลยนะฮะ ได้พ่อเลยดูสัดส่วน ใบหูดูหน้าดูมือดูงวงดูขา ได้พ่อเลยฮะ นี่แม่แม่เขาเนี่ย แม่เขาตัวไม่ใหญ่นะ <laughs> แม่เขาว่าตัว ไม่ใหญ่ตัวเล็กๆ ได้ได้แบบ ได้พ่อนะฮะ ได้พ่อนะนี่ใหญ่ๆเงี้ยได้พ่อเลยพ่อโอเล่นี่ ว่าเอ้ย กินหญ้าไหม ถ้ากินหญ้าเสียงหน่อย เสียงก่อน ถ้ากินหญ้าเสียงก่อนเอาเสียง เสียง เอาเสียงเสียงก่อน <laughs> ไม่วาดนะฮะไม่วาดเสียงอย่างเงี้ย งามโชคยังยังยังไม่ออกเสียงนะฮะคือ ยังไม่เป็นนะฮะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะงามโชคนะ หลักสูตรยังไม่จบหลักสูตรนะฮะ เอาเสียงอีก เสียงอีก เสียงอีก เสียงอีกดังๆหน่อย เสียง จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน <laughs> เสียงเบาใจโอ้ย <laughs> ไม่วาดนะฮะนี่ไม่วาด <laughs> น่ารักนะฮะน่ารักไม่วาดตัวไม่โตนะฮะไม่วาด อุ้ย นี่ท่านผู้ชมครับ ไม่วาดหักคาดเขาแล้ว คาดเก็บขยะเก็บเศษหญ้านะฮะหักทิ้งเลยฮะน่ะนั่น นะฮะหักออกเลย <laughs> นี่ไม่วาดไม่วาด ไม่วาดนะ เห็นเล็กๆอย่างนี้ ไม่ว่าสูงกว่าแก้วตานะฮะ ใหญ่กว่าแก้วตานะสูงกว่าอ่ะนิ่งนิ่งนิ่งให้ดูดูหางหน่อยสิลูก โอ้นี่หางหางพึ่ง หางพึ่งยาวนะฮะหางพึ่งยาว พึ่งยาว งามโชคจับหางไม่ได้นะครับงามโชค ไหน นิสัยดีครับแม่วาดนี่นิสัยดีมาก เด็กๆเข้าได้หมดครับ ลูกๆลูกๆก็เข้าได้ ขึ้นนั่งคอบนคอได้เลยแม่วาดนี่นิสัยดี <laughs> ออกลายสวยครับนี่นะ วาด ออกลายเผือกสวยครับ นี่ หน้าออกลายเผือกสวยด้วยไหมนี่ฮะ งามโชคจะห่วงหางนะฮะจับหางไม่ได้เลย งามโชค เอาอีกไหม เดี๋ยวให้งามโชคก่อนเดี๋ยวให้งามโชคก่อนงามโชคท่านนี้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับโอ้ยน่ารักจังเลย งามโชคนะนี่งามโชค ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วนะฮะก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับทางช่องฮะช่องพลายโอเล่ครับ เอาให้แม่วาดก่อนดูเขาพอเราจะโยนนี่ฮะเราจะโยนให้ให้คุณแม่นะเขาก็แบบเขาก็ หวงครับหวงกินครับแล้วก็หันตามเราอย่างเงี้ยฮะแม่วาดเสียงหน่อย ดังดัง ดังดัง <laughs> เออ นะ บรรยากาศณตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะฮะอยุธยา หนีโอเล่มาเที่ยวสักสองสามวันนะฮะ นี่อยุธยานะฮะคือถ้าถ้ามาอยุธยานี่จะเห็นเลยนะเห็นเป็นแบบนี่นี่เป็นแบบเจดีย์สูงสูงนี่ฮะ จะซูมให้ดูนี่ฮะเป็นเจดีย์สูงสูง อยุธยาเป็น เมืองเก่านะฮะ เห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูพระอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวให้ดูฟิลบรรยากาศก่อน อ๋อนี่ฮะเดี๋ยวฮะ ตามมาดูกันนะฮะ นี่ ได้ฟิลบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกวัดช้างนะฮะ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคย เคยมาเที่ยวตลาดน้ำหรือเปล่าครับถ้า ท่านที่เคยมาเที่ยวแล้วก็น่าจะรู้จักนะฮะ ถ้า ท่านที่ยังไม่ไม่เคยมาก็ เดี๋ยวผมจะบอกฮะ ที่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นวัดช้างนะฮะวัดช้าง เมื่อก่อนจะเป็นเอ่อช้างล้อมฮะเป็น รูปปั้นฮะรูปปั้นช้างเนี่ย ล้อมล้อมเจดีย์เขาเรียก เจดีย์ช้างล้อมครับทีนี้ ตามกาลเวลานะฮะเขาก็บูรณะ บูรณะแบบเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทุบ ทุบรูปปั้นช้างทิ้งหรอกครับแต่เขาเอาอิฐมาสร้าง ทับครับ รูปปั้นช้างอยู่ข้างในนั่นนะฮะสร้างทับรูปปั้นช้างไว้ ก็เลยไม่เห็นฮะแต่ถ้าจะ ถ้าจะให้ พระอาทิตย์สวยเลยฮะพระอาทิตย์สวยมากฮะนี่พระอาทิตย์ขึ้นฮะเฮ้ยขึ้นเลย ไม่ใช่ไม่ใช่พระอาทิตย์หรือเปล่า <laughs> ดวงจันทร์หรือเปล่า ดวงจันทร์หรืออะไรนี่แหละฮะ พระอาทิตย์เนาะอ่ะ ถ้าจะดู ให้เห็นรูปปั้นช้าง ล้อมนะฮะต้องดูวัดหนึ่งฮะวัดทางนี้ฮะวัดมเหยงครับ เป็นวัดมเหยง ครับทางนี้ จะยังมีรูปปั้นช้างล้อมอยู่ฮะ ท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะแวะมาเที่ยวได้นะฮะ ดูงามโชคก่อน อ่ะจ้าก่อน อ่ะจ้าก่อน นี่ให้ให้ให้ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะนี่แม่วาดอ่ะเสียงอีกนิดนึงเออเสียงหวานอย่างเงี้ยฮะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เออ อ่ะงามโชคอ่ะ อ่ะ ให้แฟนคลับท่านผู้ชมเขา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผมครับโอ้กดไลค์กดแชร์ให้ให้งามโชคด้วยนะครับครับเอาครับอีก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 ครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับครับครับผมครับผม อ่า อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะฮะคลิปหน้า ครับผมวันนี้ครับสวัสดีครับ